วันนี้เหมือนเวทีจะเล็กไปนะคะ
เวทีเล็กไปแล้วคนมาเต็มเลยคืนสุดท้ายค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
แสดงถึงสี่ภาคนะคะ เรารวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะ
มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราก็เรียกชาติไทย
ประเทศไทยแบ่งออกเป็นสี่ภาคด้วยกันนะ เราเสียดินแดน 14 ครั้งด้วยกัน ครั้งสุดท้ายเขาพระวิหาร เราจะไม่เสียอีกแล้วนะคะ
เมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
ชุดแสดงบ่งบอกถึงความรักของสี่ภาคของเรา
เราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น บากบั่น ก่อนนั้นไทยแตกสานแสนสน แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆ เช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่ซ้องชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทย
บ้านเกิดเมืองนอน สี่ภาคเราจะรวม เป็นหนึ่งเดียวนะคะ เราจะไม่แตกแยกกัน เพราะเราเสีย 14 ครั้งให้กับต่างชาติรอบมาหมดที่แล้วนะคะ ครั้งสุดท้ายคือเขาพระวิหารให้กับประเทศเขมรนะคะ เป็นภาคเหนือนะคะ นี่ เป็นความงดงามของการแสดงศิลปะ ต่อไปนะภาคใต้ค่ะ ภาคใต้นะคะ ภาคใต้ก็จะเป็นพวกร้องงิ้งนะคะ ทำนอง ความอ่อนช้อยก็จะแตกต่างกันไป ภาคกลางค่ะ ภาคกลาง สวยงามแบบอ่อนช้อย ยิ้มไว้ลูก ยิ้มไว้นะ เป็นกลองยาวนะคะ ภาคกลางนะคะ เป็นความงดงาม ต่อไปอีสานค่ะ รวดเร็ว นี่ มีสองหนุ่มมาด้วย นี่ ดูเอวซะก่อน ชมรมนาฏศิลป์ไทย ไม่ธรรมดาค่ะ บนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยเห็นบูรพา
ทุกเช้าเราดูธงไทยแดงจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์
ผุดผ่อง
พี่น้องจงเสสองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับหนูๆ น้องๆ